สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมือสาวนอนผ้ามะเขาคั่วนะคะ มาดูวิธีทำการทำขนมเปียกปูนหน้ากะทิสดเนาะค่ะ มาทำไปด้วยกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะมาดูในส่วนวัตถุดิบ ส่วนตัวขนมก็จะมีน้ำปูนใส ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำใบเตย ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ อยู่ที่ สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็แป้งมันอยู่ที่ สองร้อยกรัมค่ะ น้ำตาลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ อยู่ที่ สองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือส่วนกะทิราดนะคะ ก็จะเป็นกะทินะคะ กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และแป้งมัน สองช้อนโต๊ะ และเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะมาทำในส่วนของกะทิราดก่อนนะคะ เราจะนำแป้งนะคะ นำแป้งกะทิเกลือนะคะ คือตีให้เข้ากันแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆค่ะนะคะ อันนี้คือตีทุกคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ และตั้งไฟอ่อน อันนี้คือน้ำกะทิเริ่มเดือดก็ยกพักไว้ค่ะ คือคนนะคะ อย่าให้เป็นก้อนนะคะ เราจะยกลงมาพักไว้แล้วเราจะไปทำในตัวขนมต่อค่ะส่วนตัวขนมก็จะเป็นน้ำปูนใสค่ะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยคือสาวนอนเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็มากรองเอาเฉพาะน้ำใบ น้ำใบเตยค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งมันค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม เรานำทุกอย่างไปผสมกันค่ะ แล้วก็คือตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เอี้ยงจะผสมไปทีละอย่างนะคะ แล้วก็ตี ตีแป้งให้มันเข้ากับน้ำใบเตย แล้วก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ คือความหวานคือเพิ่ม เพิ่มได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะคนทุกอย่างนะคะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเอาไปตั้งไฟค่ะ อันนี้ก็คือจะเริ่มจาก เราจะเปิดไฟเริ่มกวนจากไฟปานกลางนะคะ ลงมาหาไฟอ่อนเรื่อยๆค่ะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆ ถ้าแป้งสุกและใสถือว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้คือแป้งเริ่มสุกค่ะ เราจะพักไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไหม้กระทะเนาะ อันนี้ค่ะ แป้งเริ่มใช้ได้ก็คือจะเป็นสีใสๆอย่างนี้ค่ะ การทำขนมเปียกปูนก็คือต้อง ต้องใช้เวลาในการกวนแป้งเนาะ อันนี้เราก็จะตักขนมใส่กล่องพลาสติก หรือว่าใส่กระทงจากใบตองก็ได้ ถ้าเรามีใบตองนะคะ อันนี้เอี้ยงไม่มีเอี้ยงก็จะใช้กล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็ตักขนมตัวขนมใส่ พอตัวขนมเย็นเราก็เริ่มเอาน้ำกะทิที่เราทำเตรียมไว้มาราดหน้าค่ะ ก็จะเป็นขนมเปียกปูนกะทิสดตกแต่งด้วยใบเตยค่ะ จะหอมกะ จะหอมใบเตยมากเลยค่ะ ค่ะ สามารถทานได้แล้วค่ะ เสิร์ฟค่ะ ขอบคุณมากค่ะ